สวัสดีครับนี่กลับพบกับ PorjaiRider กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามช้างแล้วนะครับ สนามช้าง International Circuit นะครับผมนี่ครับก็มาขับขี่รถในสนามนะครับกับ Bridgestone นะครับกับงาน Bridgestone Battlax Track Day นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะทาง Bridgestonemotothailand นะครับที่ เชิญชวนนะครับผมมาขับขี่ในวันนี้นะครับกับการขี่ในสนามครั้งแรกของผมเลยนะครับนี้ครับก็มากับรถคู่ใจของผมครับเป็นรถ Harley Davidson นะครับSportster 48ของผมเองนะฮะ ก็ใช้ยาง Bridgestone อยู่แล้วนะครับเป็น H50 นะครับใครที่สนใจก็ไปลองใช้ดูได้นะครับอันนี้ ใช้ในถนนทั่วไปเนี่ยโอเคเลยครับแล้ว วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาขับขี่ในสนามเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีแล้วกันนะฮะวันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ ตื่นเต้นนิดนึงครับ <laughs> โอเคไงเดี๋ยว ติดตามแล้วกันครับ
ขูดบ้างที รถเราทางตรงอาจจะดีนะฮะแต่ทางโค้งคือแบบ
โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึงแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมได้นำรถของตัวเองนะครับ HarleyDavidson Sportster 48 กับยาง Bridgestone นะครับ H50 นะฮะก็ไปลองกับในสนามมานะครับ ที่สนามช้างแห่งนี้นะฮะก็เดี๋ยว พูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ กับสำหรับ feel นะครับในการขับขี่เนาะก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถ HarleyDavidson Sportster 48 ของผมเนี่ย มันเป็นรถแนว cruiser นะครับ คือแล้วด้วยท่านั่งด้วยอะไรเงี้ย พักเท้ามันก็เป็น forward นะฮะ เข้าโค้งแบบแบนๆเลยก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ กับการที่จะนำรถของผมเนี่ยไปแบนโค้งขนาดนั้นเนาะแต่ก็พยายามแบนให้มันสุดถึงที่สุดแล้วนะครับ แบบขูดตรงที่พักเท้าอะไรเงี้ยนะ ก็ โอเคเลยครับ เดี๋ยวพาดูยางก่อนละกัน ยางที่ผมใช้นะครับ เป็นยางตัว Bridgestone นะฮะ H50 นะครับ นี่เป็นยางที่เขาทำมาเฉพาะ รุ่นรถเลยนะครับ ก็คือเป็นรถแนว cruiser นะฮะอย่าง HarleyDavidson เองเนี่ย คือต้องบอกว่ามีทุกตระกูลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Sportster นะครับ Sportster ตัวเก่ารวมถึง Sportster เครื่อง Revolution ก็มีนะครับในตระกูล Softail ก็มีรวมถึงTouring ก็มีแต่วันนี้นะฮะก็มีโอกาสนะครับมาขับขี่ในสนาม แล้วต้องบอกว่า แรกๆก็อาจจะ เกรงๆนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มาขี่สนามครั้งแรกด้วย แล้วก็ด้วยสไตล์รถของเรานะฮะมันเป็นแบบเนี้ย มันก็จะค่อนข้างที่จะ มันจะไปได้หรออะไรอย่างงี้
อีก 5นาทีนะครับพี่ๆครับกรุ๊ป
มันจะไปได้ใช่ไหมอะไรอย่างงี้
A ครับปากทาง pit เปิดครับ 5 minute pit exit open 5 minute pit exit open
หลังจากที่ warm ไป warm มานะฮะ ก็เริ่มรู้สึกว่า โอเค ยางมันไปได้ครับคุณผู้ชม พยายาม
อินฟลูเอนเซอร์ครับผม
เข้าโค้งให้ได้ลึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ
แล้วก็ dealer มากมายหลากหลายยี่ห้อครับวันนี้
อาจจะด้วยแบบลักษณะของยางมันด้วยนะ
ขนครบนะครับมาให้
ที่แบบ ยางมันแก้ม
เหล่าบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ได้ test กันรวมไปถึงได้สัมผัส
ใหญ่แก้มมันกว้างนะฮะมันไม่ได้ยางแก้มเล็กเนาะ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรแบนโค้งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ
สมรรถนะอันยอดเยี่ยมของยาง Bridgestone Battlax
มันก็จะ
ใน
ได้ประมาณเนี้ย ผมเท่าที่ผมทำได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นนะเขาทำได้มากกว่านี้หรือเปล่า
ทุกๆ compound ในทุกๆรุ่นทุกๆซีรีส์เลยนะครับวันนี้จัดให้เต็มที่ครับ
แต่ในความสามารถของผมอะผมก็ได้ ทำได้ประมาณเนี้ย
โอเคครับพี่ๆกรุ๊
แล้วยางมันดูด
ป A ครับ
ถนนได้ดีมากๆแล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูยางหลังนะฮะยางหลังผมนี่ครับ
ต่อไปเป็น session ที่ 6 แล้วนะครับวันนี้ พี่ๆกรุ๊ป A ใน session ที่ 6 ครับ
นี่ก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะได้ระดับหนึ่งเพราะว่า
อีก 3 นาทีปากทาง pit เปิดครับ 3 minute pit exit open
สุดกว่า นี้ก็คงไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันขูดกับพักเท้าผมเดี๋ยวผมให้ดูพักเท้าผมนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะ นี่นะครับ นี่คือรอยที่แบบไปขูดมาแบบหลายรอบมากนะครับ ก็พยายามไม่ให้มันขูดเยอะกว่านี้เนาะแบบรักษารถนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆกับยาง Bridgestone H50 ตัวนี้นะครับ ผมมาลองขี่ในสนามแล้ว โอเค ถือว่าผ่านมากกับถนนที่เป็น เรียบๆนะครับ ถนนที่เป็นเรียบๆแล้วก็อุณหภูมิถนนอะไรเงี้ยได้นะฮะ แต่ก็ต้อง บอกอีกอย่างหนึ่งครับว่า ผมเคยเจอในกรณีขี่ลุยฝนคุณลุยอะไรเงี้ย ช่วงจังหวะแบบพื้นแห้งๆแล้วไปเจอฝน ก็อาจจะมีอาการดิ้นๆบ้างนะครับ ก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะอันนี้คือด้วยอาจจะเป็นสไตล์รถนะฮะ torque ที่มันจัดๆเนี่ย คือต้องระมัดระวังนิดนึงขี่ไปสักพักเนี่ยในฝนตกเนี่ยถนนเปียกเนี่ยก็ค่อนข้างไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลายยางอ่ะมันรีดน้ำมีร่องรีดน้ำด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะฮะ ลายยางคือมีร่องรีดน้ำ แล้วก็แบบ
1 นาทีกับอีก 30 วินาทีครับพี่ๆครับ
ซิ่งก็ได้รีดน้ำก็ดีนะฮะ
Group A ใน session ที่ 6 ครับ
ผมพาดูยางหลัง
อีกสักครู่หนึ่งครับปากทางที่จะเปิดนะครับ
ยางหลังก็อาจจะค่อนข้างที่แบบมีร่องรีดน้ำ ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าค่อนข้างโอเคเลยกับสำหรับถนนที่เป็น พื้น เรียบๆนะครับพื้นแห้งๆเนี่ย
อย่าเพิ่งปลดแบนกันนะครับยังเหลืออีก2 สำหรับพี่ๆ
ดีมากดีมากครับดีมาก หวังว่าคุณผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ
Group A หลังจากจบ session นี้แล้วยังเหลืออีก2 นะ
ใครที่ใช้รถ HarleyDavidson ที่กำลังแบบสนใจนะครับหรือจะเปลี่ยนยางนะฮะก็ผมก็แนะนำนะฮะกับยาง
เรา20 Open
Bridgestone H50 ตัวนี้นะครับคือ มันดีอ่ะเพราะว่าผมใช้แล้วนะครับกับบนพื้นถนนจริง แล้ววันนี้ก็มาลองในขี่ในสนามด้วยนะครับมันโอเคอ่ะผมประทับใจมาก นะฮะ ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะฮะกับยาง Bridgestone H50 ตัวนี้นะครับกับสาย cruiser อย่างผมนะฮะ
30 seconds.
เดี๋ยว ไปชมกันต่อครับว่าผมจะพาไปผมไปขี่คันไหนมาบ้างเนาะเดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับทาง Bridgestone Moto Thailand นะครับที่เชิญชวนผมมาในวันนี้นะครับกับการขี่ในสนามช้าง International Circuit ที่จังหวัด buriram นะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆครับผม ก็ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับยาง Bridgestone นะครับ
5 วินาทีครับ
ไม่ใช่ว่ามีแต่รถ แนว cruiser อย่างเดียวนะคือรถมีหลากหลายมากนะครับเริ่มตั้งแต่
สัญญาณไฟเขียวที่ Pit Exit ครับปากทาง pit เปิดสำหรับ session ที่
150 ซีซียันจนเป็นพันอ่ะมีทุก
6 ของ
รุ่นนะครับ
Pit Exit Open for Group A Practice Session 6 now.
เพื่อ รองรับกับรถ ในตลาดทั่วไปอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับกับยาง Bridgestone เนาะ ไปยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ